โสดแล้วไง พร้อมแล้วสำหรับการเป็นแม่คน โบว์เบญจวรรณเปิดคลิปเดินหน้าฝากไข่ทำเพื่ออนาคต โสดด้วยแล้วก็สวยด้วยเป็นอีกหนึ่งดาราที่น่าจับตามองอย่างมากค่ะสำหรับนักแสดงสาวโบว์เบญจวรรณที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ10 ปี บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเธอไม่เป็นสองรองใคร จะบทไหนๆเธอก็สามารถทำได้ดีค่ะ และเอาใจแฟนละครแบบอยู่หมัดเลยทีเดียว ความสวยก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงออร่ามาโดยตลอด ล่าสุดค่ะ 26 มิถุนายน 2566 สาวโบก็ได้เผยคลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเธอได้มาปรึกษารวมถึงตรวจสุขภาพการฝากไข่ โดยบอกว่าเข้าใจผิดมาตลอดว่าการที่ฮอร์โมนผิดปกติแล้วไข่ก็จะไม่สมบูรณ์ไปด้วย แต่การที่เราได้ตรวจสุขภาพเชิงลึกทำให้รู้ว่าเราสามารถบำรุงและกระตุ้นส่วนที่มีปัญหาหรือไม่แข็งแรงให้กลับมาเป็นปกติได้ ความเชื่อที่ว่าอายุเยอะขึ้นทำให้เราผลิตไข่ได้น้อยลงก็เปลี่ยนไปเลย เพราะที่เก็บไปก็เยอะเกินคาด การได้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญช่วยสร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ